แหนม แหนมตุ้มจิ๋ว วิธีกินนะ ต้องกินกับผัก ที่จริงกินผักกาดแก้วอะ ซื้อมาผิด สั่งมาผิด สั่งมาก็ กินแหนมละ กินของแบบต้องมีตัวช่วยนะ ที่ให้กินประจำอะ รับรองแบบเลิศ ใครรู้ก็ไปดูหน้าโปรไฟล์นะคะ หรือว่าจะแชร์ให้ แต่ว่าใครอยากรู้ว่าทานอะไร เราไม่สนับสนุนนี่ไม่ขอให้นะคะ <laughs> เขียนแล้วทำตามทุกอย่างแบบนี้ก็ไม่น่ารักเลยนะจ๊ะ นี่เกียรติหรือเป็น FC เอาจริง มีความสุขอะ กินของอร่อย ดูหนังสั้นกับลูกกับผัว เนี่ย แปรงฟันบ้างอาทิตย์ละครั้ง เป็นคนมักกินหมากแตงค่ะพี่น้อง แบบ เฮ้ย คุณพ่อกับคุณลูกเขาไม่อยู่นะ เขางอน เผ็ดเหรอ เผ็ดบอกพริกอันนี้ไหม พี่หน่อยทำไมกินน้ำเผ็ดเลย ให้กินส้มตำไม่เผ็ดเหรอ ให้กินพริกอันนี้ ไปทุกคน แบตจะหมด เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ในตอตอก่อน